นะฮะกำลังเสื่อมลง โดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปในยูเครนคนรุ่นใหม่ นะครับอย่างโบโรโดมีเซเลนสกี้ก็นำประเทศเข้าสู่สงครามมากรองก็เช่นกันฮะพยายามจะนำประเทศเข้าสู่สงครามท้าทายรัสเซีย จึงส่งผลทำให้เกิดความพ่ายแพ้ทางการเมืองนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศ วันนี้ก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจฮะไม่เจอกันหนึ่งวันเนื่องจากผมไม่ค่อยสบาย นะฮะวันนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้น แล้ว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะก็นับถอยหลังสงครามอย่างเต็มรูปแบบ นะครับฮิชบอลเลาะห์ก็รัวจรวดกว่าหนึ่งร้อยลูก ถล่มฐานที่มั่นต่างๆของอิสราเอล กลุ่มฮิชบอลเลาะห์นะครับยิงจรวดกว่าหนึ่งร้อยลูกถล่มฐานที่มั่นต่างๆของอิสราเอลแก้แค้นปฏิบัติการโจมตีสังหารผู้บัญชาการระดับสูง ของพวก เขารายหนึ่งในเลบานอนซึ่งถือเป็นความสูญเสียในระดับ ผู้บัญชาการของขบวนการเคลื่อนไหวครั้งนี้ครั้งที่สอง ในรอบไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในขณะที่คู่รักเลสเบี้ยนในแคนาดาเจ็บหนักโดนแก๊งชาย นะครับตะวันออกกลาง ปลีดใส่ แอล บี จี ที นะครับรุมชกหน้าเตะจมูก ดั้งหักตำรวจไม่ตั้งข้อหาใครกูรูชี้เป็นผลมาจากรัฐบาลเร่งรัด ผู้อพยพ แก๊งชายฉกรรจ์ รูปพรรณแบบคนตะวันออกกลางนะครับราวสิบรายรุมทำร้าย สองสตรีผิวขาวคู่รักเลสเบี้ยนในประเทศแคนาดาโดยช่วงแรก สาวหล่อนามว่าโชริขวามือนะครับถูกผลักล้ม คาพื้น และถูกลุมชกนะครับเตะ ศีรษะและตามร่างกายอย่างโหดร้ายนะครับหญิงสาว แฟนสาวของเธอคือเอมมาฝ่ายซ้าย โดดขึ้นหลังอันธพาลที่กำลังรุมชกโทรุแล้วก็ ล็อกคอเพื่อให้มันหยุดทำให้ เอ็มก็ถูกชกเสียเองจมูกดั้งหักเลือดออกนะครับเหตุร้ายที่เกิดขึ้น ในฮาร์ดครีมนะครับเป็นเป็นอาชญากร ที่ก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชังสตรีที่รักร่วมเพศเดียวกัน อุบัติขึ้นท่ามกลางเมืองฮาลิแฟกนะครับ เมืองเอกของรัฐโนวา สโกเซียในตะวันออกของประเทศแคนาดาเมื่อวันเสาร์ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับแห่งการซึ่งเป็นเดือนพลามันนะครับแห่งการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจ ในความเป็นมนุษย์ที่มีสิทธิเสมอภาค อันเป็นที่รักและจะรักคนเพศเดียวกันของชาว แอล จี บี ที คิว นะฮะซึ่งก็กำลังเป็นปัญหาไปทั่วโลกเลยทีเดียวในขณะที่โจไบเดนก็ประกาศ สู้ต่อไม่ถอนตัวจากการ ศึกชิงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศจะยังคงอยู่ในศึกเลือกตั้งชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาต่อไป ระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับทีมหาเสียงนะครับและหาทางรับประกันกับบรรดาแกนนำ ระดับสูงของพรรคเดโมแครตในสภาคองเกรสว่าเขามีความเหมาะสมสำหรับการต่อสู้ในศึกเลือกตั้ง แม้ทำผลงานได้ย่ำแย่ ในศึกดีเบตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ตามนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของหนุ่มฟุบคาโตะตาย ในร้านเกมมากว่า สามสิบ ชั่วโมงแต่ไม่มีใครรู้ หนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีเสียชีวิตภายในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่แห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกของจีน และกว่าที่พนักงานของร้านจะรู้เวลาก็ผ่านไป สามสิบ ชั่วโมง เนื่องจากนึกว่าเขางีบหลับเท่านั้น ชายรายนี้เข้าไปเล่นเกมหลายชั่วโมงที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเมืองเหวินโจวเมืองเทินเจ๋อเจียงนะครับเมื่อหนึ่งมิถุนายน และหลังจากฟุบอยู่บนโต๊ะคอมพิวเตอร์เวลานานพนักงานของร้านจึงเข้าไปปลุกโดยสะกิดที่แขนแต่ชายหนุ่มดังกล่าวไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆแถมยังตัวเย็นเฉียบ อีกต่างหาก นะครับในขณะที่คว่ำบาตรบอท่าสภาวะเศรษฐกิจของรัสเซียขยายตัวรุ่งเรืองจนเวิลด์แบงก์ปรับสถานะให้เป็นประเทศรายได้สูง มาตรการคว่ำบาตรที่ชาติตะวันตกใช้กับรัสเซียในช่วงสองปีกว่าๆหลังเกิดสงครามในยูเครนดูเหมือนจะยังไม่สามารถบ่อนทำลายเศรษฐกิจของรัสเซีย ที่เฟื่องฟูจัดถึงขนาดที่ธนาคารโลกหรือ World Bank เพิ่งประกาศปรับสถานะ แดนหมีขาวให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ธนาคารโลกได้ประกาศอัปเกรดนะครับ รัสเซียจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูงตามรายงานของทีม นักเศรษฐศาสตร์ของสถาบันทางการเงินปีที่แล้วพลเมืองของรัสเซียมีรายได้เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวนะครับเมื่อวัดกับรายได้ ประชาชาติ การค้านะฮะ ประกาศของ World Bank ถือเป็นการยืนยันข้อมูลนะฮะฝ่ายรัสเซียที่ระบุว่า กิจกรรมการสู้รบเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยกลับดันและผลักดันนะครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยทำให้อุปสงค์ด้าน อาวุธยุทโธปกรณ์และบริการต่างๆเพิ่มสูงขึ้นและทำให้ช่วยอุตสาหกรรม บางภาคส่วนของรัสเซียกลายเป็นผู้ชนะที่ได้ประโยชน์เต็มๆจากสภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่เกิดสงคราม นะครับในขณะที่ศาลสูงญี่ปุ่นก็ตัดสินให้รัฐบาลจ่ายชดเชยคนพิการเหยื่อกฎหมาย บังคับทำหมัน ศาลสูงญี่ปุ่นมีคำพิพากษาให้รัฐบาลจ่ายเงินชดเชยเยียวยาอย่างเหมาะสม ต่อผู้พิการหลายสิบคนที่ถูกบังคับให้ทำหมันภายใต้กฎหมายปกป้อง สูติพันธุกรรมนะครับซึ่งศาลได้ตัดสิน ว่าเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ในขณะที่ ส่อเสียด ดินแดนขอไปฮะส่อเสียดินแดนนะครับพังพินาศฟรี สื่อสหรัฐอเมริกาเผยทรัมป์เล็งตกลงกับรัสเซียไม่อ้าแขนรับยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้ มีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังพิจารณาทำข้อตกลงกับรัสเซีย เกี่ยวกับจะไม่ขยายอาณาเขตของนาโต้ไปยังยูเครนและจอร์เจีย หากเขาได้รับการเลือกตั้งกลับมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่ง ตามรายงานของนิตยสาร Politico สื่อเมืองของอเมริกันโดยกล่าวอ้างแหล่งข่าวฮะที่ไม่มีการประสงค์เอ่ยนามในขณะที่ บี วาย ดี ก็มีการเปิดตัวโรงงานผลิตในไทยแห่งแรก ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริษัท บี วาย ดี ฮะผู้ให้บริการรถยนต์สัญชาติจีนเปิดตัวผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่จังหวัดระยองฮะเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ไทยกลายเป็น โรงงานแห่งแรกของ บี วาย ดี ในตะวันตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็น ภูมิภาคที่ บี วาย ดี เข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาด อี วี ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็เผย สหรัฐอเมริกาก็เตรียมถอนขีปนาวุธพิสัยกลางพ้นประเทศ โฆษกของกองทัพฟิลิปปินส์นะครับรายงานว่าระบบขีปนาวุธพิสัยกลางนะครับที่สหรัฐอเมริกาส่งเข้ามาประจำการยังฟิลิปปินส์เพื่อใช้ในการซ้อมรบร่วมประจำปีและแสดงความไม่สบายใจให้จีนกำลังจะถูกถอนออกจากประเทศ กองทัพสหรัฐอเมริการะบุเมื่อเดือนเมษายนว่า ได้ส่งระบบ ขีปนาวุธพิสัย โจมตีระดับกลางนะครับซึ่งสามารถใช้กับขีปนาวุธนะครับและขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินโทมาฮอค เข้าประจำการยังทางตอนเหนือของหมู่เกาะของฟิลิปปินส์นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นภาพดาวเทียมแฉปักกิ่ง แอบซ้อมยิงขีปนาวุธแม่นยำสูงใส่เครื่องบินรบของอเมริกันไฮเทค เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง กลางทะเลทราย เชื่อเพื่อสกัดไม่ให้สหรัฐอเมริกาช่วยไต้หวัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าภาพดาวเทียมล่าสุดแฉปักกิ่ง ระหว่างการซ้อมรบ เครื่องบินรบสหรัฐอเมริกา เอฟ สามสิบห้า และ เอฟ ยี่สิบสอง กลางทะเลทรายในตะวันตกเฉียงใต้ เพื่อใช้มิสไซล์แม่นยำสูงในการโจมตีเกิดขึ้นช่วงเวลาเดียวกันที่ไทเปแถลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมา พบโดรนของปักกิ่ง นะครับบินใส่สนามบินบนเกาะที่ห่างไกลของไต้หวัน เมโทรนะครับสื่อของอังกฤษรายงานว่า บริษัท Airbus และก็ Google Earth ได้เปิดภาพดาวเทียมที่ถ่ายไว้ เหนือทะเลทรายที่ห่างไกลทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงร่องรอยขนาดใหญ่ใกล้เครื่องบินรบอเมริกัน เอฟ สามสิบห้า เอส และ เอฟ ยี่สิบสอง เอส ที่ใช้โดยกองทัพสหรัฐอเมริกา ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของแม่แบบประชาธิปไตยฮะก็ปรากฏว่าโดนแฉฮะเอ็มมานูเอลมาครอง บอกว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยเตรียมรัฐประหารนะฮะก่อนหน้าฝ่ายขวาจัดชนะเข้าสู่อำนาจ นะครับเอ็มมานูเอลมาครองผู้นำของฝรั่งเศสกำลังดำเนินการปรับเปลี่ยนแผน ยึดอำนาจในหน่วยงานต่างๆของรัฐในนาทีสุดท้ายเพื่อขัดขวาง จอร์แดน บาเดลานะครับผู้นำพรรค National Rally หรือ อาร์ เอ็น จากการปกครองประเทศนะครับ ความต้องการ ออกมาแฉของมารินเออร์แปนแกนนำของพรรค อาร์ เอ็น ท่ามกลางความคาดหมายว่าพรรค อาร์ เอ็น จะครองเสียงข้างมากในศึกเลือกตั้ง แบบ การตัดเชือกนะในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของ บี วาย ดี นะครับเรื่องของ บี วาย ดี ตอนนี้ก็ ปรากฏว่า ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างสูงเพราะว่า บี วาย ดี ตอนนี้มาเปิดฐานในประเทศไทย การเปิดฐานในประเทศไทย นะครับทำให้เห็นชัดเจนว่า ราคา บี วาย ดี นั้น ถูกลงนะครับกว่า สามแสนสี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับหวังฉวนนะ ซี อี โอ แล้วก็ประธานของ บี วาย ดี ได้ระบุว่าประเทศไทยมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เกี่ยวกับรถไฟฟ้าและกำลังก้าวเข้าสู่สมัยใหม่แห่งการผลิตรถยนต์ ซึ่งเขาใช้เม็ดเงินกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท นะครับที่ บี วาย ดี เตรียมใช้เพื่อเป็นฐานการผลิต รถยนต์ในประเทศไทยโดยปัจจัยส่งเสริมและมาตรการอุดหนุนจูงใจ ภาษีของรัฐ นะครับสำหรับโรงงาน บี วาย ดี แห่งแรกในไทยซึ่งบริษัทได้ดำเนินการก่อสร้างเมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นต้นมา ใช้เม็ดเงินราว สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท และสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปี นะครับรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้ในระบบปลั๊กอินไฮบริดด้วย นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็มีคนที่ซื้อในราคาถูกกันนะฮะก็โวยวายเพราะว่าราคา บี วาย ดี ลงมา สามแสนสี่หมื่น บาท สาเหตุที่ถูกลงก็เพราะว่าหนึ่งผลิตในประเทศไทยฮะตอนนี้คงชัดเจนนะครับผลิตในประเทศไทยนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับราคาแบตเตอรี่เขาก็ลดลง มีรัฐบาลก็ให้สคบไปทำการตรวจสอบ นะครับเพื่อที่จะให้มีการเอาผิด นะฮะกับทาง บี วาย ดี แต่ผมเรียนว่าเอาผิดไม่ได้หรอกสคบงสคพก็เอาผิดไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่าผู้บริโภคก่อนหน้านั้น นะครับก็ซื้อไปก่อนหน้านั้นเมื่อ สองสาม ปีแล้วผมก็ซื้อนะฮะตอนนั้นล้านสองล้านสามด้วยซ้ำไป ล้านสองเก้าตอนนี้มันถูกลงก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะยิ่งรัฐบาลเข้ามายุ่งเกี่ยวก็เป็นการขัดขวางกลไกตลาดเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและเห็นถึงสติปัญญาของรัฐบาลด้วย ในขณะที่เรื่องของ รัฐประหารที่เกิดขึ้นในรัสเซีย นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ฮะตอนนี้คนรุ่นใหม่อย่างเอ็มมานูเอลมาครองที่ประสบปัญหาแล้วก็ เข้าสู่การบริหารที่ล้มเหลวก่อนหน้านั้นในช่วงเอ็มมานูเอลมาครองถึงขั้นจะเปลี่ยนการปกครองประเทศ จะให้มาครองเป็นพระมหากษัตริย์โดยซ้ำด้วยซ้ำไป นะครับซึ่งพรรคฝ่ายขวาคือพรรค อาร์ เอ็น และพันธมิตรจะก้าวเข้ามาเป็นผู้นำในศึกเลือกตั้งในรอบแรกในสภารอบแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับและสื่อฝรั่งเศสคาดการณ์ว่าในที่สุดแล้วพรรคแห่งนี้ จะกวาดได้ถึง สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยแปดสิบ เสียงจากทั้งหมดทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่นั่ง ในสมัชชาแห่งชาตินะครับ ซึ่งศึกเลือกตั้งสภารอบแรกจัดขึ้นเมื่อ สามสิบ มิถุนายนผลปรากฏว่าพรรค อาร์ เอ็น และพันธมิตรนะฮะมาเป็นอันดับหนึ่งด้วย นะคะแนนเสียง สามสิบสามจุดหนึ่งห้า ส่วน New Popular Front นะครับ พันธมิตรฝ่ายซ้ายตามมาเป็นอันดับสองด้วยคะแนนเสียง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ พันธมิตรของมาครองรั้งอันดับสามได้คะแนนเพียง ยี่สิบจุดศูนย์สี่ เท่านั้น นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือมีการรายงานว่าเอ็มมานูเอลมาครองกำลังปรับเปลี่ยนนโยบายโดยยึดอำนาจในหน่วยงานต่างๆของรัฐบาล ในวินาทีสุดท้าย เพื่อขัดขวาง ฝ่ายขวาหรือพรรค National Rally หรือ อาร์ เอ็น เนี่ย นะฮะเข้ามาทำการปกครองประเทศนะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของอำนาจนะฮะบางคนบอกโอ้ยฝ่ายประชาธิปไตยเข้ามายึดอำนาจตอนนี้เริ่มเห็นแล้ว ฝ่ายประชาธิปไตยก็ยึดอำนาจและตอนนี้คนรุ่นใหม่ นะฮะกำลังเสื่อมลง โดยเฉพาะในฝั่งสหภาพยุโรปในยูเครนคนรุ่นใหม่ นะครับอย่างโวโรโดมีเซเลนสกี้ก็นำประเทศเข้าสู่สงคราม มากรองก็เช่นกันฮะพยายามจะนำประเทศเข้าสู่สงครามท้าทายรัสเซีย จึงส่งผลทำให้เกิดความพ่ายแพ้ทางการเมืองนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน